โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน พี่บอกว่าสนใจไหมอะไรยังไงเนาะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลมันนะทุกคนเนี่ยข้อมูล มันนะ โอเค ฝากครับมี300ไหม300ได้พี่โอเคมันก็บอกว่าไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ แคปจอได้เลย ใครไม่ทันก็ดูเช้า อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะ ประมาณนี้
กลัวโดนบิดเลย เอาดีอ่ะก็ดีพี่ซื้อไปตามขีดก็กลัวอยู่ ติดเบอร์ไหมเบอร์ตายหรือเปล่าเบอร์อีเมลได้ใช้งานอยู่ไหมต้องถามไว้ก่อนไงเผื่อแบบอีเมลไม่ เบอร์อีเมลตายเงี้ยพอแบบเพิ่มอีเมลใหม่เข้าไปมันติดยืนยันอีเมลเบอร์เดิมไง ไม่มีสมัครไม่ได้อะดิเฟซมันเต็มละ เต็มเฟซ อยากดูกางเกงอ่ะไม่รู้ว่ามีกางเกงที่แบบชอบหรือเปล่า มาพวกเขาไม่มีหรอวะ โอ้คิดไม่ออกอีกคนก็จะซื้อกับอีกคนถ้าซื้ออีกคนบิดคนนี้โอ้โหยังไงวะคิดไม่ออกเลยคิด วี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเองคุ้นหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวให้ค่าเสียเวลา10 บาท <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอหน่อยขอเฟซหน่อย บิด ไอ้นี่เคยเห็นคุ้นๆนี่หว่าเหมือนมันบิดไม่ใช่หรอไอ้เนี่ย คุ้นๆนะเว้ยเหมือนมันมี ไม่รู้เหมือนกันนะมันบอกว่ามันเป็นรหัสน้อง มาทรงแปลกๆแล้วเอารหัสน้องมาเคลียร์ทำไมเชื่อใจเองอยู่แต่ว่ารหัสไอ้มันตึง รหัสตึงเสียวพอดี อ๋อให้250พอดีพี่ก็ต้องไปกลางอีกมันก็ต้องเสียอีกเนาะค่ากลางเนาะ พี่คนไหนจะขาย รหัสแบบไหน ธนาคารพี่มันโอนเข้าไม่ได้ พร้อมพงพร้อมเพย์ไหมสแกนอะไรอย่างเงี้ย พร้อมเพย์สแกน มีพร้อมเพย์ป่ะล่ะ พร้อมเพย์อ่ะ
กายังบอกว่าถ้าเจ้าเฮ็ดแนวกินแล้วก่อน
เอาเบอร์วอมา ไม่รู้อ่ะน้องพี่จะได้ซื้อน้องปะเนี่ย ถ้าพี่โดนบิดพี่ก็จบลองดูก่อนลุ้นก็เหลือ80เอามาซื้อต่อจากน้องได้ไหม <laughs> ว่าตาย ได้ปะ80เผื่อแบบโดนบิดไม่จะโดนหรือเปล่ากลัวอยู่ถ้าจะซื้อกับน้องก็ซื้อคนโอ้คิดไม่คิดหนักเลยเชื่อ อีกคนอื่นอ่ะ350โอ้โหตายคิดหนักหาแนวทำหาแนวโดนบิดไม่เป็นไรน้องชายพี่ก็ ลองดูแล้วกัน ไม่ไอ้นี่มันไม่กลางมันบอกว่าผมเพิ่งเปิดร้านแต่ไม่รู้ว่าเกรียนหรือไม่เกรียน มันบิดเปล่าวะมันบอกว่ามันเปิดร้านใหม่นะมันก็ส่งภาพการขายเมื่อกี้ มันขายออกไงตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งมันก็จะขายพี่ โอนปุ๊บบิดปั๊บ ดูทรงแล้วบิดคู่แน่นอน มัน ไม่มีเครดิตแล้วก็อะไรวะ รูปภาพเพชรไอคนซื้อก็ไม่มี เสีย กว่าเสียเยอะวะเอาวะซื้อกับน้องแหละ ดีกว่าโดนเยอะ พี่ซื้อกับน้องอยู่แล้วแต่ว่าพี่ลองทักถามคนอื่นเรื่อยๆดูก่อนมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงแต่พี่คิดแต่เองก็ลองทักถามไปดูเรื่อยๆนั่นแหละเผื่อแบบจะได้เบาะแสข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ ไปแล้วว่ะเยี่ยมไปแล้วมันบางสายไปแล้ว ไปแล้วมันไปแล้วมัน เออว่ะ ไม่งั้นมันก็มาทรงแบบ บิดไงดู SMS ให้มันอันนี้พี่แชร์จอด้วยนะแต่กูไม่สนใจมัน บิดอยู่เหรอเอาดีเขากลางอยู่นะจะบิดเหรออยู่เหรอน้องชายเอาดีๆไม่น่าบิดมาก กลางไหมไม่ตอบแต่ว่ามันบอกว่าพี่ว่ากลางนะ โพสต์ไหนวะพี่ไม่เจอโพสต์มันดิ พี่ก็ซื้อจากเองแหละพี่หลอกคนไปด้วยเฉย เอาให้แน่ใจก่อน แต่ว่าเองอะพี่ซื้อแล้วพี่ก็บอกอยู่ เนาะ แต่ว่ามันกลางนะ กลางมันก็บิดได้อยู่หรอกลางมันบิดเอาคืนได้อยู่หรอ เอาโอเคโอเคว่าจะได้รหัสหัวขาวสักหน่อยก็ไม่ได้นะ บิดใช่ไหมพี่ก็กลัวเอามาน้อง ไม่รู้ว่ามึงหลอกพี่หรือว่ายังไงมาลุ้นใจไปเลยมาจะได้รู้แม่งใครเป็นโกงเป็นโกงอะไร <laughs> ดิ้นอย่างนั้นแหละเอามาเบอร์มาใจวะเอาเปล่าวะเชื่อ รหัสพอได้เล่นก็พอแล้วแค่นี้ก็พอได้เล่นอยู่เวลไหนวะจะไม่ได้ละชิบหายละ กลางบางทีมันก็เหลี่ยมไงมันก็เหลี่ยมดักคนกลางเหลี่ยมคนกลางก็มีเลย มาทรงไหนอีกกลางใครอีกเนี่ยตกลงที่ชื่อใครดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย พี่ก็อยากได้รหัสออกที่มันตึงๆออกนิดนึงก็ยังดีนะให้ดีกว่าของน้องสักนิดนึงก็ยังดีนะไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายหรอก แต่ กลางแพงอะดิกลาง90มาถ้ารวมอะถ้าให้กลางเปลี่ยนนิวเปลี่ยนอะไรให้อะ สมมุติว่าถ้าไม่กลางถ้าแบบ ไปถ้าแบบซื้อมาแล้วอย่างเงี้ย เที่ยวไม่ได้ใช่เหรอน้องชายเอาดี มันบอกว่าน้องบิดไงแล้วไม่รู้แม่งเอ้ย แต่มันก็บอกน้องบิดคนนั้นบิดคนนี้บิดไอ้เหี้ยแม่งตัวเองบิดเองไอ้เหี้ย